ราศีเมษครับ เกิด 6 เรื่องใหญ่นะครับ ที่ดาวประจำตัวของเราคือดาวอังคารโคจร ปะทะนะครับกับดาวร้ายๆคือดาวเสาร์นะครับ เมื่อดาวอังคารเจอดาวเสาร์เมษจะเจอ 6 เรื่องนี้พร้อมทางแก้เพื่อนๆเตรียมตัวนะครับ เรื่องแรกครับมันจะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ ดาวอังคารคือดาวประจำตัวของเราโคจรอยู่ในตำแหน่งอรินี่คือภาษาดาวไม่เป็นไรเราฟังคำเฉลยต่อมันจะมีเหตุให้ เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะครับ หรือว่ามีเรื่องของกระดูกนะครับฟันภูมิคุ้มกันอ่อนแอมีการอักเสบเรื้อรังตามร่างกายบางทีผมเรียกว่า โรคประจำตัวนะครับ ใครที่มีโรคประจำตัวช่วงนี้ มันจะปะทุขึ้นมาได้ ยิ่งตอนนี้ดาวเสาร์นะฮะโคจรวินาศแถมโคจรวิปริตด้วยนะ มันก็จะมีเหตุปัจจัย ทำให้ หาสาเหตุไม่เจอเพื่อนๆเคยเจอไหมฮะป่วยไม่สบายแต่ ไม่รู้เป็นอะไรไปหาคุณหมอ มันก็ไม่ได้มีอะไรแต่มันก็ยัง เจ็บไข้ได้ป่วยในเรื่องนั้นๆอยู่นะฮะฉะนั้น เพื่อนครับ บางทีนะฮะ โรคภัยต่างๆเนี่ยมันมามักจะเป็น โรคที่เราเคยเป็นมาก่อนนะฮะแล้วก็มักจะเป็นพอป่วยจะได้เป็นโรคนี้ประจำนะครับ บางคนภูมิแพ้ บางคน เรียกว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือโรคกระเพาะ บางคนก็เป็นเรื่องของกรดไหลย้อนนะครับโอ้ช่วงนี้คนเป็นกรดไหลย้อนบ่อยหรือว่าเรื่องของการพักผ่อนไม่พอฉะนั้นช่วงนี้นะครับ เพื่อนๆดูแลสุขภาพร่างกายให้จงหนักนะครับ ไม่ใช่แค่โรคภัยนะฮะ ดาวอังคารดาวเสาร์เขาเรียกว่าดาวคู่อุบัติเหตุ มันจะมีเหตุให้ เจ็บเนื้อเจ็บตัวบ่อยขึ้น ลื่นสะดุดหกล้มเจอของแข็งของมีคมของร้อนมีดบาดกีดข่วนเจอสัตว์มีเขี้ยวมีเล็บนะครับ มีเรื่องการบาดเจ็บเหล่านี้เกิดขึ้นได้นะฮะ ขับรถก็ระวังอุบัติเหตุนะครับ ภัยต่างๆมันจะมาถึงตัว ในเรื่องของภายนอกก็คือ อุบัติภัยนะครับภายในก็ป่วยไม่สบายอย่างที่คุยกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ฉะนั้นดูแลสุขภาพนี่คือทางแก้นะครับไม่ใช่ว่าเราต้องเป็น เสมอแต่มันมีแนวโน้มที่ ชีวิตประจำวันพาให้ไปสู่ในจุดที่ป่วยไม่สบายหรือ มีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับฉะนั้นเรารู้ดวงเราป้องกันดีๆนะฮะ ทำอะไรช้าๆขับรถให้ระวังนะครับ แล้วก็พยายามไปไหนมาไหนให้ระวังภัยต่างๆรอบตัวด้วยนะครับ กินอยู่หลับนอนอาหารการกินคือมันต้องดูแลแบบที่สุดเลยนะครับในช่วง ตั้งแต่นี้นะครับไปจนถึงอย่างต่ำอย่างน้อย ก็ ถึง23สิงหานะฮะเพราะว่าเดี๋ยวหลัง23สิงหาดาวเสาร์โคจรขยับรอบหนึ่งมันจะ ไม่เจอดาวอังคารไม่เจอดาวประจำตัวแล้วนะครับมันก็โล่งโปร่งใจข้อ2เขาเรียกว่าดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความเก็บกดนะ เก็บกด มันจะเจอสภาวะความเครียดแบบซึมลึกนะครับ แน่นอนครับดาวประจำตัวโคจรเป็นอริ คืออุปสรรคความคิดความเครียดหรือแรงกดดันหรือสิ่งที่เราต้องแบกอยู่นะครับ ดาวเสาร์วินาศนะฮะบางทีมันก็เรียกว่าทุกข์คนเดียว สังเกตไหมคนราศีเมษมีเรื่องกังวลอะไรก็ตามไม่ค่อยบอก นะฮะไม่ค่อยระบาย สิ่งที่ราศีเมษระบายไปเผลออาจจะแค่ 20% จากความรู้สึกที่ตัวเองประสบอยู่ อีก70อีก 80% เรารับสภาพนะครับ 20% ถึงจะ เอ่ยปากให้ใครได้รับรู้มันเป็นความเก็บกดนะมันเป็นความกดดันนะฮะ เพราะฉะนั้นมันอยากจะ อยู่เงียบๆคนเดียวมันอยากจะเก็บไว้ทุกอย่างนะครับไว้คนเดียวนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยได้ระบายไม่ค่อยได้ระบอกใครเพียงแต่ว่า บางทีก็ไม่อยากให้คนที่ อยู่รอบตัวเราเขาทุกข์กังวลนะฮะเราก็ รับจบอยู่คนเดียวนะครับจริงๆนะราศีเมษเป็นราศีที่ ชอบรับจบอยู่คนเดียวนะฮะ ดังนั้นทางแก้ครับ พยายามหาทางปลดปล่อย หาที่ระบายนะครับ หาคนที่ไว้ใจนะฮะ หรือได้อยู่นะฮะได้สนทนากับคนที่ เราคุยด้วยแล้วสบายใจที่สุดนะครับ ไม่ต้องเกรงใจเขานะฮะ ระบายอะไรได้ออกระบายไปฮะบางทีเราก็รู้ว่าเขาอาจจะมีความทุกข์กังวล แต่เอาซะหน่อยนะนะครับก็ เอาจัดซะหน่อยนานๆทีอะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่าอะไร ถ้าเราอยู่ ไม่ได้หรือถ้าเราเครียดกังวลบางทีเมษเวลา จะระเบิดเนี่ยระเบิดแรงนะฮะ คือเก็บไว้เยอะนะครับเหมือนกับ ลูกบอลลูนนะฮะที่อัดแก๊สไปนะฮะมันใหญ่มากไม่ใช่ลูกโป่งนะ มันเก็บไว้มากไว้นานไม่ได้เต็มที่แต่พอระเบิดทีไม่ใช่ลูกโป่งระเบิดมันบอลลูนระเบิดนะฮะมันน่ากลัวนะครับมันแรงเรารู้ตัวเองฉะนั้น พยายาม ระบายให้กับคนที่เรารักและผูกพันได้บางทีเขาอาจจะสบายใจที่เราได้ระบายหรือเขารู้สึกดีที่เราไว้ใจ ที่เรามาระบายให้ฟังก็ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งอย่าทำกิจกรรมอะไรที่มีการเปรียบเทียบหรือแข่งขัน การเปรียบเทียบการแข่งขัน มันก่อให้เกิดแรงกดดันนะ แค่แข่งกับเวลาต้องทำให้ทันก็เครียดแล้ว ถ้าแข่งกับคนแล้วคนงี่เง่ายิ่งเครียดใหญ่ ถ้าต้องเปรียบเทียบทำไมเรา อยู่แค่นี้ทำไม เพื่อนเรานะฮะหรือว่า ลูกน้องเราตอนนี้ตำแหน่งขึ้นมาเท่าเราแล้วโอ้โหมันเครียดนะฮะ ทำไมหัวหน้าไม่ happy แล้วโอ้โหเราเครียดมากถ้าเราต้องไปคาดหวังหรือเปรียบเทียบฉะนั้นเลี่ยงการเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็ อย่าอยู่ คนเดียวเป็นเวลานานนะฮะ พยายามมีกิจกรรมทำอะไรเพื่อ สลายความเครียดความกังวลหรือว่าจูงสมาธิไปเรื่องอื่นบ้างที่ไม่ใช่เรื่องที่เรากังวล อยู่ทั้งวันทั้งคืนถูกไหมครับนี่คือทางแก้ทางออกนะฮะ ต่อมาครับข้อ3นะครับผมจะเรียกว่า ศัตรูเงียบหรือคนใกล้ตัวจะเป็นภัยนะครับ อันนี้อันตรายแล้วดาวเสาร์ไอ้ดาวอังคารในเรือนอริ มันเป็นดาวประจำตัวนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดคนที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับเราอริคือศัตรูอริคืออุปสรรค ดาวเสาร์เนี่ยเล็งด้วยบางทีมันเป็นคนที่ เราไว้ใจนะฮะหรือว่าบางทีเราอาจจะ ไม่ได้คิดว่าเขาจะทำร้ายเรานะฮะฉะนั้น ต้องระวังนะฮะมันเป็นได้ทั้งคนใกล้ตัวทำร้ายอะไรบ้างทำร้ายเรื่องทรัพย์สินก็คืออาจจะมาทำอะไรเกี่ยวข้องกับเงินทองของเรา ทำร้ายอะไรบ้างนะครับทำร้ายร่างกายนะครับทำร้ายร่างกายไม่ใช่ว่าต้องมาทำร้าย เรานะฮะบางทีมา กอกแกะก็แกะนะฮะหาเศษหาเลย อะไรกับเรานะฮะอันนี้ก็มีนะครับมันก็มีหลายแบบ ถ้าเป็นคุณผู้ชายนะฮะก็ระมัดระวังนะฮะมีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือคนใกล้ตัวพาให้ไป ซวยพาให้ไปเจ็บตัวอุบัติภัยนะครับคุณผู้หญิงก็ต้องระวังเรื่องของภัยทางเพศนะครับมันมาได้ทุกรูปแบบอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจใครนะครับบางทีคนใกล้ตัว นี่แหละตัวดีเลยนะครับเหตุต่างๆที่เกิดเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ทางเพศต่างๆมันก็มาจากคนใกล้ตัวและคนที่เราคิดว่า มันไม่น่ามีอะไรนะฮะแต่ว่า ถ้าดาวมาทรงเนี่ยมันอันตรายนะครับมันชั่ววูบนะครับได้ ไปไหนมาไหนจะท่องเที่ยวกลางค่ำกลางคืนหรือแม้แต่บางทีอยู่บ้าน ก็ต้องระวังนะครับอะไรที่เป็นภัยเกี่ยวกับคนนี่แหละอันตรายนะครับแล้วก็ ระวังเรื่องของคนใกล้ตัวหลอกลวงคดโกงนะครับอีกข้อนึงก็คือเรื่องของเงินทอง ทรัพย์สินต่างๆนะฮะหลอกใช้อะไรก็มีนะครับก็ต้องระมัดระวังบางที ทางแก้นะฮะหนึ่งเลยคือตรวจสอบความสัมพันธ์ กับคนใกล้ตัวดีๆนะฮะ เรารู้สึกดีเขารู้สึกแบบเดียวกับเราหรือเปล่า เรารู้สึก อยู่กับตัวรอบข้างอยู่กับใครแล้วปลอดภัย แต่จริงมันปลอดภัยลึกๆมีอะไรหรือเปล่าคือมันมีอะไรได้หมดนะฮะฉะนั้นเพื่อนๆต้องตรวจสอบความสัมพันธ์ กับคนรอบข้างให้ดีบางทีเราไว้ใจ ใครนะฮะแต่ว่าบางทีไอ้คนที่เราไว้ใจนะฮะบางทีมันมีอะไรลึกเบื้องลึกหลังนะครับหรือว่าอาจจะเป็นชั่ววูบที่ทำให้เราเสียหายทำให้เราสูญเสียบางอย่างได้นะครับต้องระมัดระวังแล้วก็อย่า เปิดเผยความลับส่วนตัวนะครับหรือว่า อยากจะ ไว้ใจก็จะเล่าระบาย หรือพูดคุยอะไรกับใครนะฮะแล้วบางที เราเห็นว่าไม่น่ามีภัยอะไรแต่ว่าบางทีมันจะทำให้ ข้อมูลส่วนตัวของเราข้อมูลคนรอบข้างหรือคนที่เรารักข้อมูลต่างๆ ที่เราคิดว่าไม่น่ามีอะไรแต่มัน สามารถจะเอาไป ใช้ประโยชน์หรือสามารถจะ เอาไปทำก่อให้เกิดการสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ฉะนั้นระมัดระวังความสัมพันธ์กับคนรอบข้างด้วยนะครับ ข้อต่อมาครับข้อ4มี6ข้อนะฮะ อันนี้สำคัญ เงินรั่วนะฮะ ในแบบที่เราควบคุมลำบากเช่น จริงๆดาววินาศนะฮะมันสัมพันธ์กับเรื่องของรายจ่าย มันมีเหตุปัจจัยนะครับในเรื่องของ รายจ่ายที่คาดไม่ถึงรายจ่ายที่มองไม่เห็น รายจ่ายปุบปับฉับพลันของบางอย่างเสียหายพัง รถเสียพอดีต้องซ่อมถึงคิวดิวของ สินค้าหรือของสิ่งนั้นของเรานะครับต้องเอาไป ซ่อมเอาไปเข้าศูนย์คือเป็นอะไรก็ได้นะฮะที่ทรัพย์สินสิ่งของนะครับบางที มันเป็นเรื่องของร่างกายก็ได้นะฮะคือป่วยไม่สบาย คนเข้าโรงพยาบาลเจอค่าปรับเจอค่าซ่อม อะไรก็ไม่รู้ครับคือมันเป็นใช้จ่ายไปในเรื่องที่เราไม่คาดคิด เป็นได้ทั้งทรัพย์สินสิ่งของหรือว่าร่างกายของเรานะครับนี่สิ่งหรือบางที ซื้อของได้ของที่มีตำหนิซื้อของแล้วเสียความรู้สึกหรือใช้เงินไปกับอะไรก็ตามที่เราคิดว่ามันน่าจะดูดี แต่สุดท้ายมันไม่ได้ตามนั้นต้องระวังนะครับทางแก้ช่วงนี้เลี่ยงการลงทุน อย่าเซ็นค้ำประกันใครหรือแม้แต่เก็บเงินฉุกเฉินบางส่วนเอาไว้เสมอนะครับอันนี้แล้วก็เวลาจะซื้อเลือกซื้ออะไรก็ตาม คิดหน้าคิดหลังหลายตลบหน่อยนะฮะว่าจำเป็นไหมในสิ่งที่เรากำลังจะใช้ ในสิ่งที่เงินเรากำลังจะลงไปนะครับ อันนี้สำคัญนะครับก็คือเรื่องเงิน ระวัง เจอคนคดโกงก็ได้เจอคนกู้ยืมไม่คืน อันนี้ก็มีได้หลายแบบนะครับ นี่แหละ ต่อมาครับอันนี้ต้องระวังคือเรื่องงานมันจะมีเหตุให้ผิดแผน ตั้งใจนะครับจริงๆดาวอังคารในอริเนี่ย มันยังหมายถึงเรื่องของงานติดขัดหรือไม่เป็นไปตามแผนที่วางแผนไว้นะครับ นำซ้ำนะครับดาวเสาร์เล็งเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านาย บางทีก็ไม่ค่อยชัดเจนนะฮะหรือว่าทำให้งานเราถ่วงงานทำให้เราล่าช้าทำให้ เจออะไรที่แบบขัดแข้งขัดขาขัดคอดังนั้น ทางแก้นะครับข้อแรกเลยคือจัดลำดับงานใหม่ อะไรควรทำก่อนหลังเอามาทำ หรือไม่ก็หาวิธีหาคนมาช่วย แต่ว่าต้องอย่าพึ่งพาผู้อื่นมากเกินนะครับพยายามพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก ถ้าพึ่งพาทุกอย่างกับคนอื่นมากเกินบางทีถ้าคนอื่นเขา ว่างไม่ว่างอยู่ไม่อยู่ เราจะกระทบ งานหรือว่าผลงานของเราไปด้วยถูกไหมครับ แล้วก็สื่อสารให้ชัดเจนนะฮะการพูดการคุย สื่อสารให้ชัดเจนคุยตกลงนะฮะถ้าต้องคุยเรื่อง ผลประโยชน์นี้ต้องคุยชัดเจนนะครับ ต้องทำไปก่อนเถิดอันนี้อันตรายมากเลยครับ การร่วมมือกัน แล้วใช้คำว่าทำไปก่อน มีกำไรไม่ค่อยว่ากันโอ้โหประโยคนี้นี่ ทำคนเสียมิตรกันเยอะมากนะฮะ ฉะนั้นเรื่องงานนะครับวางแผนดีๆอะไรควรทำก่อนหลัง อะไรที่ยังไม่จำเป็นก็เบรกเบาๆได้ เพราะบางทีเราต้องใช้ร่างกายใช้สมอง ไปในส่วนที่เราจำเป็นต้องแก้ด่วน ใช้ร่างกายใช้สมองไปในส่วนที่เราต้อง ทำงานหาเงิน เพื่อเอามาสะสมในช่วงนี้ด้วยนะครับอะไรที่มัน ทำไปแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไรหรือว่ามันยังแค่แบบ ยังไม่จำเป็นต้องทำนะฮะก็จะลำดับดีๆแล้วเอาไว้ที่หลังเลยนะครับมันต้อง save ร่างกาย save สมองด้วย แล้วก็ทุกเวลามันต้องมีประโยชน์มีค่าสำหรับ ผลงานสำหรับการหารายได้ หรือสำหรับการช่วยเหลือใครอะไรก็ว่าไปนะครับโอเคฮะ ข้อสุดท้ายครับ มันจะมีเหตุต่างๆที่ ถ้าต้องตกอยู่ในสถานการณ์นะครับที่หลีกเลี่ยงไม่ได้มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะก็คือยกตัวอย่าง บางทีนะ ต้องไปรับผิดชอบแทนใครเจอคนโยนความผิดเจอคนป้ายสีเจอคนคิดร้ายคิดไม่ดี เจอคนกดดันให้เราต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ เจอสถานการณ์ที่เพื่อนเคยเจอไหมครับ เหตุการณ์หรืออยู่ในสถานการณ์ที่ แรงกดดันสูงเจอสถานการณ์ที่ต้องรับผิดชอบแทนใครเจอสถานการณ์ที่ อึดอัดบางทีเรื่องในครอบครัวนะครับ คือไม่เข้าใครไม่ออกนะฮะ จะ อยู่ฝั่งไหนก็เจ็บ อยู่ฝั่งไหนก็มีปัญหานะครับนี่ครับพยายาม ระวังดีๆนะฮะคืออาจจะต้องมีแผนสำรองนะครับเลยจากนี้ไปคือบางทีนะยกตัวอย่าง ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกบีบกดดันให้ต้อง ทำงานเครียดหรือลาออกนะฮะ เราก็เตรียมแผนสำรองในใจไว้ก่อนว่า ถ้าตอนนี้เราไม่ได้ทำงานนะครับ เราจะทำอะไรต่อ หรือเงินเรานะครับจากนี้ไป ที่มีอยู่นะครับ ถ้าอยู่ๆมีขาดรายได้เนี่ย เราอยู่ได้แค่ไหนนะฮะหลักเดือน หลักสัปดาห์หลักปี ใครได้หลักปีสบายเลย แต่ว่าแน่นอนครับเตรียมแผนสำรองในใจไว้ว่า เราจะอยู่ยังไงหรือว่าถ้าเราถูกรังแกเราถูกกดดันเราต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ ใครจะช่วย เราคิดหรือตัดสินใจได้บ้าง ใครจะช่วยเราแก้ปัญหาหรือเป็นที่พึ่งพาอาศัยนะครับพักพิงกายใจที่ปรึกษาที่ระบายก็มีใครได้บ้างนี่คือสิ่งที่ เราเตรียมแผนสำรองในใจไว้นะฮะเพราะว่ามันจะมีเหตุให้ต้อง อยู่ในสถานการณ์ที่กดดัน อยู่ในสถานการณ์ที่ ต่างฝ่ายต่างให้เราต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ หรือระวังอยู่ในสถานการณ์ที่ เอาเราเป็นตัวประกัน นะครับในเรื่องต่างๆนะครับโอเคนะนี่คือสิ่งที่ ฟังแล้วอย่าเพิ่งกลัวนะเพราะว่าผมก็มีแผนสำรองไว้ให้ หรือทางแก้ทางออกหรือวิธีป้องกันไว้ให้นะฮะแต่เรารู้ดวงล่วงหน้า เราก็เซฟต่างๆเรื่องต่างๆได้ไว มันก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเรารู้แล้วว่าอะไรกำลังจะเกิดนะครับ จากนี้อย่างน้อยถึงวันที่23สิงหานะฮะ โอเคนะครับ ดาวอังคารดาวเสาร์ ดาวร้ายปะทะกัน เราอยู่ตรงกลางระหว่างสงครามหมู่ดาวที่ ต่อสู้กันพอดีนะครับ ตอนบนกระสุนตกฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังดังนี้และทางแก้ทางออกนะครับอย่าเครียดนะ เรารู้ดวงเราป้องกันได้ครับขอให้โชคดีมีความสุขครับ อย่าลืมนะฮะ เราไม่ได้อยู่เดียวดายคนเดียว เรามีใครบางคนที่ พอจะช่วยเหลือหรือ support หรือดูแลอยู่มองหาให้เจอ โอเคครับโชคดีครับเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ